กลับสู่ที่ผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ aw8thai นะทุกคนก็มาต่อกันนะครับผมกับทุนครั้งที่แล้วนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยถอนเลยทุกคนนะครับเก็บไว้ปั้นเก็บไว้เปิ้ลต่อครับผมนะก็ไปกันต่อเลยแล้วกันนะเพียนโก้ก็จัดกันในเกมแห่งยุคของเรานะครับผม Sticky Joker นะครับ bet ละ100ไปวันนี้นะทุกคนนะครับเอาทุนมาปั้นกันต่อนะครับวันนี้ถ้าได้ผมก็จะถอนนะผมต้องเอาเงินไปใช้ก่อนวันนี้อ่ะไปครับผม bet ละ120ขอให้ได้นะครับผมไม่เอาโดนนะครับวันนี้มีธุระใช้เงินก็ต้องได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละครับทุกคนนะครับมาต่ออันนี้คือผมจะถอนส่วนตัวนะจะไม่ให้เมียนะจะไม่ผ่านเมียทุกคนนะครับไอ้ผ่านผมล้วนๆนะโอเค ได้อยู่360 บาทนะครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้า Sticky Joker โผล่มาถึง4ตัวแล้วทุกคนรู้เรื่องนะครับเมื่อกี้เกือบถึงละนะเราต้องเอา4ตัวครับมา แล้วมันก็จะ respin อ่ะเกมนี้มันแจ๋วอยู่นะครับสำหรับ bet เยอะนะผมว่านะทุกคนนะครับแจ๋วเลยแหละนะมันเหมือนเราได้เล่น3รอบฟรีๆไปรอบ2รอบอะไรเงี้ยนะผมว่าเนี่ยอ่ะอีกหนึ่งทีโทรศัพท์เข้าอีกครับผมอ่ะโจ๊กเกอร์เพิ่มเนี่ยได้หนึ่งทีเห็นปะได้ฟรีๆ2ครั้งแล้วนะอ่ะอีกรอบหนึ่งครับผมถ้าโจ๊กเกอร์ยังโผล่อยู่นะมันก็จะมาเรื่อยๆครับทุกคนตัวที่4มาแล้วครับผมมาไวมากนะครับมาไวมากโทรศัพท์เข้ารัวๆไอ้บ้าเอ้ยฟึบโอเคได้วงล้อคูณหรือเปล่าอย่างงี้4ตัวได้วงล้อคูณนะครับ1,320 จะคูณเท่าไหร่ครับทุกคนมันเอา1,320ของเราไปคูณเลยนะคูณแค่2ครับผมแต่ก็ได้ยับแล้วใน2,640ครับทุกคนเป็นไงล่ะนะครับ10,000ยัง10,000ยังอ่ะ10,000แล้วไปกันต่อสิครับผมอ่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว4ตัวมาลูกเอ้ยขอ4ตัวครับผม4ตัวมาลูก2โอเคมาดีเว้ยวันนี้นะครับส่งมาดีมาก3มา3ไม่มาครับทุกคนไม่เป็นไรไปต่อครับผมนี่ฮะ Sticky Joker มันดีอย่างนี้ครับแต่บทมันจะไม่มาคือแม่งจะไม่มาเลยจริงๆนะทุกคนนะตอนนี้มันมาแล้วก็ตวงไว้ก่อนนะครับตักตวงไว้เรื่อยๆผมเพิ่ม bet เลยดีกว่า200เลยกันนะผม200เลยกันมันทรงกำลังมาดีไงพอเพิ่ม bet แล้วหายไอ้บ้าเพิ่ม bet แล้วหายนี่ไงเพิ่ม bet แล้วโดนครับผมยับหมาเพิ่ม bet มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับมาอีกตัวไหมล่ะชึบไม่มาครับทุกคนเริ่มโดนแล้วล่ะถ้าอย่างนี้นะครับมาดีๆหน่อยน้องมาหน่อยไม่โผล่จริงๆว่ะบทมันจะไม่มาคือแม่งไม่มาจริงๆทุกคนบอกไว้ก่อนนะครับเกมพวกนี้มันใช้ดวงให้ผมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเล่นตามทุกคนรับชมกันเพื่อความบันเทิงพอละนะครับให้ผมเล่นคนเดียวพอละ <laughs> ให้ผมเล่นทุกคนนั่งดูพอละนะครับให้ผมรีวิวไปนะครับทุกคนก็รับชมพอแล้วนะครับผมนะโผล่สองตัวรวดเหลืออีกตัวเดียวครับผมเหลืออีกตัวเดียวเองนะ ไม่ได้แดกครับผมช่างมันไปต่อครับผมเหลืออยู่ 8,800 ครับผม พอเล่น bet หนักๆแล้วแม่งเข้ายากยากครับผมนะ ไอ้โจ๊กเกอร์เนี่ย อ่ะมาอีกแล้ว ตัวนี้400 บาทนะดาว มาทีเดียว4ตัวไปเลยลูกเอ้ย ขี้เกียจลุ้น <laughs> นะครับ ลุ้นใจจะขาดมันไม่โผล่ครับทุกคน เหลืออยู่ 7,400 ทุกคนตอนนี้ขาดทุนแล้วกำไรผมไม่เอาอีกแล้วอันนี้คือผมเล่นเท่าไหร่ผมก็ถอนได้นะกำไรเท่าไหร่ก็ถอนได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นต่อจากAW8 ไทยคลิปที่แล้วทุกคนนะต่อจากไอ้อะไรวะ เมอร์ลินนะครับเมอร์ลินเราปั้นไว้นะครับ เมอร์ลินก็ turn ถึงแล้วนะครับอ่ะ ขอสัก 15,000 นะผมจะถอนนะทุกคน มันมาไม่ถึง4สักทีครับพอระเบิดแล้ว200โดนยับเลยเนี่ยทุกคน2แล้ว2แล้ว2แล้วเหลืออีก2ตัว ได้มา600 บาทนะอีก2ตัวเท่านั้นโอเคมาอีก1ครับผมดาวด้วยครับ400 บาท1,000ละอีกตัวหนึ่งได้ตัวคูณครับผมโอเคมา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโว้ยครับผม 1,800 เหลืออีกรอบหนึ่งได้อีกรอบหนึ่งครับผม ถ้ามาเพิ่มแล้วก็หมุนต่อนะ ไม่มาเพิ่มไม่เป็นไร ได้เงินอยู่ครับ 2,600 ขอคูณ10ไป ขอคูณ10ไปน้องมาตัวคูณมาละ ตัวคูณขอคูณ10น้องชาย ฮึบเลยไปแล้วโอ้ยคูณ3ครับผม ไปสักคูณ5หน่อยก็โอเคแล้วเนี่ยคูณ5ก็น่าจะ 15,000 ทุกคนนะครับอันนี้เท่าไหร่ 7,800 ครับทุกคน นี่ครับ มาขนาดนี้แล้วเอาไงดี ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับผมกำไรมา 4,000 แล้วนะ ผมเอาไว้ก่อนดีกว่านะผมเอาก่อนดีกว่านะผมเอาต้องใช้เงินนะทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเอาเงินไปใช้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันใหม่ทุกคนนะ Sticky Joker ผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ see you.